He's still alone in the darkness and the way back home.
สวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บเพื่อนๆชาว sanookAuto ทุกคนนะครับก็มาพบกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ
ครับ อ่า
กับ Sanook Drive นะครับกับผมเอิร์ธ
ใช่แล้ว
sanookAuto ครับ
ครับบอลครับเหมือนเดิมครับผม
ครับผมถ้าจะเอาย้อนหลังนะครับหนึ่งปีแล้วนะครับนี่เทปโหล
อ่า โอ้โห โหลหนึ่งแล้ว
โหลหนึ่ง
โอ้โห
นะครับ เทปที่สิบสองนะครับสำหรับ Sanook Drive ปีหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับเพื่อนก็เทปนี้ถือว่าครบรอบหนึ่งปีพอดีนะครับ
อืม ใช่ครับ
ก็ไปมาทั่วเลย
ทัวร์สารทิศจริงๆครับพี่
นะครับ ใช่ครับผมก็ ไปมีรถหลากหลายรุ่นนะครับ
ครับใช่
แต่ว่าวันนี้นะครับจะเป็นรุ่นไหนครับบอล
ก็หนึ่งปีของเราเราก็ต้องทำอะไรที่มัน Amazing Amazing Thailand
Amazing Thailand
อ่า
ยังไง Amazing ไงครับ
แหมพี่เอิร์ธไม่ได้ตามข่าวเรื่องรถใช่ไหมฮะช่วงเนี้ยมันจะมี รถรุ่นหนึ่งที่เขาบอกว่า
อืม
Amaze สุดๆแม้แต่ชื่อยัง Amaze
อันแน่
นั่นแน่
แน่นอนครับจะต้องเป็น Honda Brio Amaze
Brio Amaze
Wishes for his helpless night situation. Gone now and he's back home. Fairy was his warm.
Eco Car เราก็ไปแถวๆนี้นะดรีมเวิลด์สวนสยาม
เออ โหพี่ Amaze ทั้งทีเราต้องเอาให้มันสุดๆคราวที่แล้วก็ อะไร ใกล้ๆคราวนี้ Amaze
ก็รถมัน eco car จะไปไหนไกล อยู่แถวๆนี้พอแล้ว
Eco มันไปได้ทุกที่พี่มันเป็นใฝ่ฝันของผมเลย
จริงเหรอ
ว่า ต้องเอา eco car ไปลุยสุด
เฮ้ยไหวเหรอ
ๆไหวแน่นอนพี่ไก่แค่เพชรบูรณ์เอง
เอ้า ไหวเหรอไปญี่ปุ่นก็ไกลนะครับ
โอ้มันต้องลองพี่ผมว่าเพื่อนๆก็อยากรู้
อ้าว อ้าวเหรอครับงั้น่
ใช
เดี๋ยวเราไปลุยที่เพชรบูรณ์กันเลยดีกว่าครับ
Fire, that's his one desire.
ครับผมหลังจากเราเดินทางนะครับมา ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับกับเจ้า Honda Brio Amaze ตัวนี้นะครับเอ่อก็ตอนนี้เราอยู่ที่แถวแถวจังหวัดลพบุรีแล้วนะครับก็ feeling การนั่งด้านหลังนะครับจริงๆแล้วก็เท่าจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างกับรุ่นพี่อย่างแจ๊สหรือว่า ซิตี้สักเท่าไหร่นะครับเอ่อความนั่งสบายก็พอๆกันนะครับ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าถ้านั่งสักสองคนเนี่ยกำลังดีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสามคนก็อาจจะมีอาการอึดอัดนิดหน่อยนะครับ ส่วนการ ความเบาของรถเนี่ยจริงๆแล้วก็เมื่อกี้ช่วงที่บอลขับอยู่สักร้อยยี่สิบเนี่ยแล้วผมมีการขยับตัวลุกขึ้นนั่งนิดนึงเนี่ยครับก็ บอลบอกว่ามีอาการ รู้สึกได้ไปถึงพวงมาลัยได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นอาการเบาของตัวรถนิดหน่อยนะครับก็ไม่ได้อะไรมากครับแต่ว่ารถอย่างที่ว่าคือเป็นระดับอีโคคาร์ระดับนี้ feeling การนั่งได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
Desire. He's still alone In the darkness, and the way back home are endless, 'cause his life is on a fire.
นะครับคราวนี้เรา ก็มาทดสอบกันเนี่ยครับกับ Eco Car นะครับ ว่าช่วงเร่งแซงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ เครื่องพันสองนะครับหนึ่งสองสามไปครับ เก้าสิบครับ หนึ่งร้อย ร้อยสิบครับ ร้อยยี่สิบครับ ทำได้ สิบห้าจุดเจ็ด วินาทีครับ
One desire. He's still alone in the dark.
เรามาทดสอบอีกบททดสอบดีกว่าครับกับ Eco Car คันนี้นะครับว่า จะแรงได้ขนาดไหนนะครับ ก็คือศูนย์ถึงร้อยนะครับ ก็จะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ โอเค ถ้าบอลพร้อมบอกเลยนะครับ หนึ่ง สอง สามไปครับ ยี่สิบครับ สี่สิบครับ หกสิบครับ แปดสิบครับ หนึ่งร้อยครับ สิบเก้าจุดสี่ วิครับ โอ้โหทำสถิติแล้วครับบอลครั้งนี้
ทำไมครับ
มากที่สุดเท่าที่เคยเจอมาก่อน
ก็ผมผมว่าใช้ได้สำหรับเอ่อรถ Eco Car นะครับ เครื่องพันสองเครื่องบล็อกเล็ก ซึ่งเน้นในความประหยัดนะครับ แต่อีกในหนึ่งก็คือเวลาเราเร่งเนี่ยหรือเวลาจังหวะที่เราจะต้องออกตัวเนี่ย ถ้าคุณต้องออกตัวต้องชิงจังหวะเนี่ยคุณต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆเอ่อตระหนักตรงนี้ไว้ว่ารถ Eco Car ครับไปได้เรื่อยๆ น่าจะดีกว่าที่เราไปกระโชกโฮกฮากครับ
ในที่สุดนะครับ เราก็มาถึงกันได้นะครับ
อ่า
กับ Honda Brio Amaze นะครับ ซึ่ง Amaze จริงๆครับ ถ้าบอกว่า Eco Car จะมาถึงไม่ได้นี่ไม่จริงนะ
Impossible ครับ Impossible
ขอถอนคำพูดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ
ครับใช่ครับ
สูงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าเมตรนะครับ
โอ้
ถือว่าสูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับ
อืม
ก็อุตส่าห์ดันด้นขึ้นมาได้ ทางขึ้นทางฝั่งเพชรบูรณ์เนี่ยค่อนข้างโหดมากนะครับค่อนข้างจะแบบชันมาก
ถูกครับ ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่าเรามากันนี้ก็แบบน้ำหนักรวมๆก็รวมสามร้อยนะ
<laughs>
<laughs> ก็ยังขึ้นมาได้
ใช่ครับ
ขึ้นแบบไม่ได้ไม่ได้เบียดเบียนกำลังรถอะไรมากนะครับ
ครับใช่ครับ
ภาพรวมเป็นไงครับในช่วงที่ผ่านมา
กำลังเครื่องของพันสองเนี่ยแน่นอนครับหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันจะขึ้นได้เหรอคือขึ้นได้ครับแต่ว่ามันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆซึ่งบอลต้องใช้ก็คือการใช้กำลังแรงบิดครับคือเครื่องยนต์ของ Brio Amaze เนี่ยมี แรงม้าน้อย แรงบิดก็พอประมาณนึงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นภูทับเบิกเนี่ยจะต้องใช้ช่วงที่แรงบิดสูงสุด หรือใกล้เคียงแรงบิดสูงสุดก็คือประมาณ สามพัน นิดๆ อาจจะ สามพันห้าร้อย อะไรเงี้ยครับ คือใกล้เคียงแต่เราไม่ได้เค้นกำลังเครื่องไปถึงโอ้ย ห้าพัน หกพัน อันนั้นก็ไม่ใช่
อืม
แล้วเราก็ไต่มาเรื่อยๆครับ ก็ไต่มาเรื่อยๆ รถก็ไปได้เรื่อยๆครับ ไม่ได้ไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้เร็ว แต่ก็ไม่ได้ช้า
ครับผม
ครับ ในเรื่องของการขับขี่บนทางหลวงเนี่ยระบบช่วงล่างของ Brio Amaze เนี่ยเซตมาค่อนข้างลงตัวแล้วนะครับ แต่ปัญหาหนึ่งที่เจอบ่อย โดยเฉพาะการเดินทางไกลเนี่ยเมื่อรถมีขนาดเล็กก็ผู้โดยสารอาจจะมีการขยับตัว ซึ่งเราจะพบว่าถ้าสมมติขยับตัวอาจจะประมาณหนึ่งใช้กำลังประมาณหนึ่งเช่นขยับ สายเอวอะไรปุ๊บรถจะมีอาการส่ายรู้สึกถึงพวงมาลัย
อืม
ค่อนข้างบ่อยครั้ง ถ้ายิ่ง กับใครที่บังคับพวงมาลัยไม่แม่นเนี่ยอาจจะตกใจได้ เอ้ย เป็นอะไรอะไรแบบเนี้ยใช่ครับ
เป็นอะไรใช่ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยต้องระวัง ส่วนเรื่องความเร็วสูงสุด อันนี้เหมือนเดิมครับ คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหตุผลก็คือเพื่อความประหยัดและความปลอดภัยนั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม
This is not Cologne. This is not Osaka.
เฮ้ย
<laughs> แล้วก็นะครับก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าผาแก่งลาดนะครับที่ในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ
โอ้ย แหม่ ครับ ภูหินร่องกล้าอ่า
ที่เราก็มีด้านขวาเราก็คือผาชูธง
ผาชูธงครับ
ด้านซ้ายก็เป็นลานหินปุ่มนะครับด้านหลังเป็นหน้าผา
อืม
<laughs> นะครับก็
ครับเกือบไปแล้ว
Brio Amaze จริงๆครับพามากันแบบ ลุยสุดๆจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่สุดท้ายนะ
นะ
ยังไม่สุดท้ายแต่ว่า
จริงเหรอพี่จะพาผมไปไหนเนี่ย
มีอีกมีอีกนะครับก็เราจะไปกันที่ไหนต่อก็เดี๋ยวตามไปดูเลยครับ
แหมแหม
เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับที่เจ้า Honda Brio Amaze เนี่ยพาเรามานะครับ
ใช่ครับ
ข้ามมาสามเขาแล้วนะครับนี่เป็นเขาที่สามนะครับตั้งแต่ภูทับเบิกนะครับแล้วก็
<laughs> ภูหินร่องกล้าครับ
ภูหินร่องกล้านะครับแล้วสุดท้ายนะครับเรามาปิดกันที่
เขาค้อ
เขาค้อครับแต่ถ้าดูได้เห็นด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหมันเริ่ม คือมีทะเลหมอกนะครับแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าจริงๆคนพื้นที่เขาบอกว่าจริงๆแล้ว
ครับ
มันน่าจะมีมากกว่านี้นะครับเพราะช่วงนี้มันก็เราไม่ค่อยชื้นมากเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าวันนี้มีน้อยแต่สำหรับเราก็ถือว่าสวยนะ
อ๋อ ครับ ก็โอเคแล้ว
นะครับผมแต่ว่าที่ Amazing นะครับกว่าคือเจ้า Honda Brio Amaze ตัวนี้นะครับ
<laughs> ใช่ครับ
พาเราไปทั่วเลยนะครับ
ใช่ครับ
บทสรุปทั้งหมดเป็นไงเลยครับทริปนี้
จริงๆ Honda Brio Amaze เนี่ยเอ่อเป็นรถสี่ประตูซีดานที่ถามว่าลงตัวไหม ก็ลงตัวในระดับที่เป็น Eco Car ครับ เอ่อด้วยพื้นที่การนั่งข้างหลังเอง ซึ่งพี่เอิร์ธได้นั่งมาเนี่ย ก็ค่อนข้างน่าจะลงตัว เพราะว่าพี่เอิร์ธก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องการขับขี่เนี่ย เอ่อเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เนี่ยใช้ได้ดีครับทั้งในเมืองและนอกเมืองนะครับแต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นตรงที่ว่าเวลาคุณขึ้นเขานะครับคือเราต้องใช้กำลังแรงบิดสูงสุดเข้ามาในการตอบโจทย์เพราะว่ารถมีเครื่องค่อนข้างเล็กนะครับแม้จะน้ำหนักเบาแต่ว่าถ้าเมื่อเราโดยสารกันเต็มที่เนี่ยปุ๊บกำลังเครื่องก็อาจจะไม่พอบ้างเป็นบางจังหวะโดยเฉพาะเนินชันมากๆนะครับพี่เอิร์ธจะเป็นปัญหาที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ
ครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ ก็คือ พี ที ที Blue Gasohol อี ยี่สิบ จากปตท และ พี ที ที Performa Super Synthetic ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ จากปตท
ครับสำหรับรถ Honda Brio Amaze คันสวยที่พาเราลุยทั้งทริปนี้ ขอบคุณใครไปไม่ได้ครับ นอกจากบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดครับ ที่เอื้อเฟื้อรถทดสอบ Honda Brio Amaze มาให้เราขับทดสอบกันครับพี่เอิร์ธ
ครับผม อันนี้ก็เป็นทริปทั้งหมดนะครับ
อ่า
บทสรุปทั้งหมดเลยนะครับของของทริปนี้นะครับ
ใช่ครับ
ของเทปโหล
อ่ะโหลหนึ่งแล้ว
<laughs> เทปโหลหนึ่งแล้วนะครับ
ครับผม
ของตัว Sanook Drive นะครับปีนี้ส่วนเทปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ต้องคอยติดตามกันอยู่แล้วกันนะครับผม
ครับ ครับ ได้ครับ
สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาเพื่อนๆชาว sanookAuto ไปก่อนนะครับสำหรับ
ใช่ครับ
ผมเอิร์ธ sanookAuto ครับ
ครับบอลครับผม
ครับผมแล้วก็เจอกันเทปหน้าแล้วกันนะคร
ครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ
Is Miami, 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 Miami.